อ่าตอนนี้สุขวิสอนเองก็อยู่ในสะหวันนะเขตแล้วเนาะทีนี้ก็สิพามารู้จักเด้อของดีสะหวันนะเขตที่พวกเราบ่ควรพลาดเลยเนาะจะเป็นกาแฟร้านกาแฟที่อยู่ทางหลังของสุขวิสอนเนาะคนถ่ารอคิวกายไปกายมาก็เลยเห็นอุ้ยที่นี่ที่ที่แท้จริงเพิ่นก็มีจุดขายของเพิ่นเดี๋ยวพวกเราไปรู้จักแล้วก็ไปสั่งเมนูกันเลยเนาะเป็นหยังคนคือมากินหลายแท้อยู่นี่แต่ที่จริงแล้วเพิ่นของบ่แพงเพราะกาแฟมันเป็นสังคมกาแฟบ่ว่าจะมีเงินน้อยก็ได้กินซุเจ้าเจ้าของร้านเพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อนี้พวกเราสิไปเบิ่งว่าทางในมีเมนูหยังแหน่เนาะเป็นหยังคนคือท่าโดนแท้ท่าหลายหลายไปไปกินกาแฟนำสุขวิสอนเลยเนาะไปเร็ว นุ่มนวลแหละ
โฟมนี่ก็โฟมจากกาแฟอย่างเดียวบ่มีนมเลยอ่าจะให้ซีโฟมหมดได้เจ้าอีกบาทหนึ่งโฟมนี่จะจากเกิดจากกาแฟแหละเพราะว่าหลายๆเทื่อเฮาเฮากินกาแฟดำน่ะเฮาจะว่าพื้นปัญหาซะเฮาบ่เคยกินเบิดจอกโดยแล้วก็เลยเกิดอ่าอเมริกาโน่ปั๊มโฟมปั๊มด้วยอ่าเกิดจากโฟมของกาแฟเองโดยเฮ็ดให้อันคนกินเนี่ยกินง่ายขึ้น สามารถที่จะ slurp เข้าไปแบบอ่า
มันเป็นแบบ
มันๆบอกบอกความรู้สึกโดย
มันแล้ว กลิ่นของกาแฟบ่แม่นนมใดสิแบบเว้าแล้วก็คือบ่เคยเห็นคือแบบ
<laughs> บ่บ่มีบ่มี
เป็นเป็นความคิดของของ
โดยอ่าแต่ก่อนนี่ตัวนี้ส่วนหลายจะจะใช้อยู่ในบาร์ค็อกเทลกัน โดยจะเอาใส่ที่มีเม็ดกาแฟโรยเทิงอาจจะจื่อเมนูบ่ได้
อือฮึ อือฮึ
บางเทื่อบางอ่าลูกค้าบางคนก็อาจจะบ่มักใส่ขาวเนาะ
อือฮึ
ที่ก็เลยเอาโฟมตัวนี้ไปใส่เนาะก็เลยเอามาเปิดเลย
อืมแล้วทีนี้บอกดูกาแฟบ้านเรามันแบบว่ามันเป็นกาแฟสดอยู่แล้วเนาะมันขึ้นชื่อว่าเป็นกาแฟสดแหละก็เลยเฮ็ดออกมามันบ่แม่นกาแฟที่แบบ
อ่า โดยเป็นกาแฟที่สดๆเลย เก็บมาจากต้นแล้วก็
อือฮึ
น้องอ่ามีเว้าได้ว่าน้องก็คั่วเองพร้อมโดย <laughs>
เป็นกาแฟที่แบบคัดสรรด้วยตัวเองได้บ่ได้แม่นแบบจะต้องไปผ่านอิหยังดอก
โดย โดย
แบบปลูกสดๆมาคั่วเองอีกเจ้า
ถ้าถ้า
หากินยาก
ถ้าว่าว่ากาแฟนี่ โดยที่ว่าน้องขายราคาสิบพันเนาะหลายๆคนว่าเป็นหยังคืออยู่ได้เพราะว่าเราก็ต้อง
สิบพันอาตีเป็นเงินบาทเท่าใด
ตีเงินบาทก็ประมาณซาวกว่าบาท
ซาวบาทแม่นบ่เพราะว่าเรตมันอยู่ที่ห้า
ประมาณซาวกว่าบาทโดย โดย
ห้าแล้วเนาะห้าศูนย์แล้วเนาะ
ประมาณห้าห้าศูนย์ตอนนี้
ซาวบาท
น้องก็เลยคิดว่าหลายคนบอกว่าคือบ่ปรับราคาขึ้นน้องว่าด้วยที่ว่าสภาพซุมื้อนี้เนาะ
อือฮึ
ช่วยกันได้ช่วยกันก่อน น้องก็ต้องยอมเมื่อยหน่อยหนึ่งเช่นต้องไปคั่วกาแฟเองน้ำก็ต้องไปซื้อเอง
อืม
หลายๆอย่างเราก็ต้อง ทานหยังต่างๆเราสามารถที่จะต้มน้ำอาจจะใส่เตาแก๊สต้มแล้วเราก็อาจจะย่นตัวนี้ไป
อือฮึ
แต่ว่าเรื่องกาแฟนี่ตัวนี้ก็คือน้องจะปั๊มโฟมให้หนึ่งก็คือจะเป็นกาแฟใหม่โฟมถึงจะขึ้นได้ขนาดนี้
อือฮึ อืมต้องเป็นกาแฟสดเท่านั้นเด้อถึงจะเป็นฟองเป็นโฟมเนี่ยเดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างยังมีหลายๆเมนูบอกเลย
ก็จะเป็นเมนูที่เมนูหนึ่งที่แบบลูกค้ามาหนึ่งอ่าโกโก้ก็บ่อยากเนาะแล้วก็ใช้กาแฟก็บ่อยากแล้วมื้อนี้เพราะอากาศร้อนแรงอันนี้มีเมนูหนึ่งเป็นเมนูที่แบบบ่มีในในเจียอยาก
อื
อ่าแล้วแล้วแต่คนจะส่งให้เพิ่นจะ
บางคนมาฮอดร้านแล้ว คิดบ่ออกว่าอยากหยัง อีนี่ก็เคยกินแล้ว อันนั้นก็เคยกินแล้ว
โดย
แต่ทางร้านเพิ่นมีเมนูลับให้พวกเราเด้อซุมเจ้าเด้อ
โดย โดย
ก็คือบอกเพิ่นเลยว่าจักอยากบ่ฮู้ว่าอยากกินหยัง เดี๋ยวเพิ่นสิจัดให้พวกเราเองเนาะ เออ
เอาอันอ่าปั๊มโฟมให้ใหม่ <laughs>
อืม
ย้อน
ครั้งแรกในชีวิตเลยแหละ บอกได้เลย หาก็เคยกินปั๊มโฟมด้วยกาแฟ ส่วนหลายพวกเราเห็นทั่วไปมีแต่นมสดเนาะซุเจ้าเนาะ มันจะเป็นพวกครีมพวกอิหยังเนาะ แต่ตัวนี้เป็นกาแฟ มันก็กินง่าย นุ่มนวลแล้วก็หอมแบบซี้เนาะ ไปที่มาของของจุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นที่ที่มาที่มาเปิดห้างนี่เนาะจุดเริ่มต้นเลยก็คือ
อือฮึๆ
ตอนนั้นน้องมาหับอันอยู่หลังบาร์ให้ห้างห้างหนึ่งละกันห้างดังแหละในสะหวันนะเขตแล้วก็มีสามสี่ห้างเนาะมื้อหนึ่งเขาไปเห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างเข้ามาแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีเด็กน้อยย่างเข้ามาถามซื้อกาแฟเนาะเราบ่สามารถขายให้เขาเจ้าได้โดยที่ว่าราคาค่อนข้างจะสูง แล้วก็มีแม่ใหญ่คนหนึ่งก็ถามคือกัน ว่ากาแฟจอกเท่าใดลูกกาแฟน้องน้องก็เลยว่าจอกซาวพัน
อือฮึ
โอ้ยแม่ซื้อบ่ได้ดอกว่าแล้วเราก็เมื่อยได้เราเราเมื่อยมาน้องว่าถ้าน้องเปิดห้างได้นี่โอเคน้องจะเปิดห้างที่ทุกคนจับต้องได้
อ๋อ
โดยแต่น้องก็ต้องอยู่ได้นำพร้อม
ที่ไปที่มาความคิดที่อยากจะเปิดร้านตัวนี้
โดย
คือเขาคิดว่าที่ว่าเขาไปกินทางอื่นมันคือแพงแท้
<laughs>
แล้วเราบ่เราก็เลยแบบว่าโอ๊ยแม่บ่ได้แม่ซื้อบ่ได้เนาะ
ซื้อบ่ได้แม่น
ก็เลยความคิดของเพิ่นเนาะ
โดย
ก็เลยคิดว่าอยากจะเปิดร้านที่ว่าผู้ใดก็อยากจับต้องได้แม่นบ่โอเค
โดยแม่นแล้ว จนกระทั่งน้องบินกลับไปไทยคืนได้กลับไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคืนความคิดนั้นติดอยู่ในหัวตลอดเลย
ก็คือแบบ อือฮึ อือฮึ
ตอนที่น้องมาอยู่ในสะหวันนะเขตน้องก็เป็นคนลาวแหละแต่ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นจนกระทั่งมื้อหนึ่งมาอยู่แล้วเลาะย่างน้องย่างเลาะเลาะแถวเมืองเก่านี่น้องก็เลยมาสะดุดอยู่ห่มไม้นี้น้องก็เลยถามกับแฟนมันเลยเป็นแฟนกันน้องก็เลยถามแฟนว่าข้อยต้องเฮ็ดอิหยังบางอย่างในในสะหวันนะเขตบ่ได้บ่หนึ่งไปเว้าให้ไผฟังบ่มีไผเชื่อดอก <laughs> เพราะว่าตอนนั้นเราก็อาจจะเฮ็ดเวียก อาจจะมีอาจจะมีสูตรมีหยังหลายๆต่างๆเนาะหลายๆคนบอกยากแรงใดที่จะเอาเจ้าออกมาเฮ็ดแบบนี้เจ้าเสี่ยงสุดแหละ
แม่นแม่นแม่นความเสี่ยงเนาะต้องออกมาเฮ็ดของตัวเองเนาะบ่ฮู้ว่าเอ๊ะ
ความเสี่ยงเลย สิรอดบ่
สิรอดบ่สิไปได้บ่แล้วเราสิมีลูกค้าเข้ามาหาเราบ่เนาะแม่นบ่
น้องก็ตัดสินใจ
อืม
ลาออกเลยลาออกปึ๊บแล้วก็ลาเวียกไปไทยก็มาเฮ็ดอยู่ลาวปึ๊บบ่รอด เปิดร้านชิ้นดาดเจ๊ง เปิดทุกอย่างเจ๊งเบิดเงินก้อนสุดท้ายเบิดเลยจนกระทั่งมื้อหนึ่งเฮ้ยใจเฮามันกาแฟกาแฟกาแฟนี่เราเราเราย้อนหลังไปน้องก็เลยมาหับเฮ็ดอีกร้านเลยก็เลยมาเจอคนที่แบบอยากกินกาแฟเงินตอนนั้นมีเงินอยู่สิบแปดพัน
สิบแปดพันกีบ
แล้วไปกินไปกินร้านกาแฟเนาะ
สิบแปดพันกีบ
โดยแล้วร้านน่ะ
บ่ฮอดสี่สิบบาทเลย
ขายอ่าขายสิบห้าพันน้องเลยกินกาแฟ้น้องก็เลยนั่นแหละใจมาก็เลยแบบจนกระทั่งมาหับตะกี้บ่บ่หับได้ว่าบ่เฮ็ดให้ร้านตัวทีปตัวแดนเพราะว่าด้วยที่ว่าเราเป็นคนเฮ็ดกาแฟค่อนข้างเอ่อพิเศษแต่ก่อนเนาะน้องเลยลืมคำนึงถึงว่าทุกคนก็สามารถกินกาแฟแบบแบบแบบเราแบบเราอยากกินได้น้องก็เลยคิดว่าก็เลยหับเวียกไปหับคอนซัลท์ร้านอีกสองร้าน
โอ อืม
นั่นแหละก็เลยไปเจอเหตุการณ์นั้นวันจันทร์มื้อหยุดมื้อเดียวเนาะมีมีมีหยุดมื้อเดียวน้องก็เลยออกมานั่ง
อ๋อมานั่งกอดปอดผู้เดียวนะ
ขายกาแฟ ก่อนหน้าที่น้องจะมานั่งก็คือน้องมีหม้อต้มตัวนี้น่ะมีสองหม้อ
อาเออแม่นแหละฮ้านแบบเราเฮ็ดหยังของเราเรามานั่งอยู่นี่
<laughs> เตา
คือแบบ
เตาแก๊สนี่ยืม
อ๋อยืมเอา
เตาแก๊สนี่ยืมเตาแก๊สแต่เป็นเหลี่ยมโดยยืม
คือแบบนึกภาพออกเลยนะมื้อนั้นน่ะขี่รถไกลมา
<laughs>
เรามานั่งหยังอยู่นี่เราเฮ็ดหยัง
โดย
อ๋อเราขายกาแฟหรือเรานั่งเล่นมันเป็นแบบหม้อแบบป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดคือแบบ
โดย แล้วทุกคนก็จะเต็มอยู่
แม่นบ่แต่ตอนทำอิฐอะยังบ่มีคนนั่งผู้เดียวเพราะว่าเพิ่นก็ขายแต่สิบจอกของเพิ่นเด้เออ
โดยโดย <laughs> แล้ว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 รู้บ่ว่าเรานั่งอยู่นั่นน่ะเป็นแบบใดคนเบิดเมืองนี่แนมเราเบิดเลย
อา แม่น
อากาศหนาวๆเนี่ยเหงื่อนี่ย้อยเลยแบบคิดออกบ่เป็นผู้จัดการร้านอยู่ดีๆแล้วมานั่งอยู่แบบว่าให้ทุกคนแนมแบบว่า
<chuckles> <chuckles>
แบบ <laughs>
มาแม่น <chuckles> เห็นแล้วเห็นแต่ตอนนั้นเลยน่ะ
บอกกับแฟนว่าเฮ้ยเออสิคืออยู่บ่เฮ้ยว่า
<chuckles>
อยากคิดแล้วว่ามันสิแม่นอยู่บ่
อือๆๆ
เพราะคนก็แนมหลาย
อา
สุดท้ายมาและในมื้อนั้นก็คือเกิดกระแสตอบรับเป็น viral เลยในสวรรค์ส่งแบบแชร์กันเป็นง่ายเนาะนั่นแหละก็เลยน้องก็เลยเฮ็ดอาทิตย์อ่าเดือนหนึ่งเฮ็ดสี่เทื่อแต่วันจันทร์มื้อเดียวโดยขายมื้อละสิบจอกตอนนั้น
แต่ตอนนี้จักร้อยแล้ว
<laughs>
บ่ฝากเด้หลายโลเติบเลย
คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆนะ
เออหลายร้อยหลายร้อยจอกแล้วนะจากมื้อสิบจอกนะเอออย่า
จ้ะๆๆๆพอได้พอได้ โดย และหลังจากนั้น
อือฮึ
มีผู้หนึ่งขี่รถน่าจะ Lexus นี่แหละหรือว่า
อะฮะๆๆ
Land Rover นี่แหละน้องก็บ่รู้กันขี่มาจอดบนนั้นเป็นภาพที่แบบน้องประทับใจแรงเลย
โดย
แล้วมีเด็กน้อยขับซาเล้งนั่งสองคนขับมาอ้ายเราอยากกินชาเขียวก็เลยน้องเพิ่นก็สั่งชาเขียวคือกันน้องแบบน้ำตาซึมมาเลยน้ำตาซึมแบบนี่แหละภาพที่น้องจะมันเกิดขึ้น
อืม
แบกหามสามล้อขี่รถสามล้อผ่านสามารถซื้อได้
อืม
มีห้าพันซื้อเราได้
น่าเห็นบ่ แสดงว่าแต่ว่าเราเป็นคนอดอดทนอีหลีใดอดทนเนาะ
เป็นปี
จักเป็นปีเลยเนาะแม่นบ่จึงได้เป็นเกิดเป็นเฮ็ดให้มีคนมีความรู้จัก
ก็เป็นปีโดย โดย
เราหลายขึ้น
มาเปิดจริงจังมาเปิดแบบทุกๆมื้อเลยน้องบ่หยุดเลย ยังบ่ได้หยุดเลยเทื่อเลยก็คือประมาณสี่เดือนหรือห้าเดือนห้าเดือนอย่างอย่างเขาบ่บ่มีมื้อหยุดเลย
แล้วก็เปิดแต่เช้าฮอดแลงเลย
แต่เช้าฮอดแลงเพราะทุกคนตั้งใจมาหาเราแต่ณเวลานี้ก็คือจะอาจจะมีหลายๆบ่อนหลายๆอ่ากลุ่มมาสนับสนุนอยู่ใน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 ณบ่อนนี้เนาะน้องแนมเห็นภาพตั้งแต่น้องน้องมานั่งแล้วน้องถ่ายรูปไปเป็นเป็นหลักฐานพร้อมเด้น้องน้องให้แฟนถ่ายรูปไว้น้องว่าน้องสิสร้างบ่นี้
แม่น เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยเด้อขอเบิ่งหน่อยเด้อ
<laughs> น้องก็เลยสร้างสร้างเพจขึ้นมาไว้เนาะน้องเอาไว้เก็บความทรงจำไว้ <laughs> จะเป็นภาพภาพหนึ่งที่แบบ เป็นภาพประทับใจภาพหนึ่งคือน้องนั่งอยู่แค่นี้แหละ
แม่
โดยแล้วน้องก็เอาเป็นภาพหน้าปกเลย
ๆนั่งแบบนี้เลยนั่งแบบนั่งแบบเตี้ยๆต่ำๆแบบนี้หั้นนะอ้ายนั่งใกล้ๆพื้นน่ะนะเป็นแบบนี้เลยคือนั่งหลิ้นนั่งหัวกันน่ะ
<laughs> โดยก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็น้องคิดว่า
อืม เออ
สะหวันนะเขตมีของดีอยู่แล้ว
แม่น
ขึ้นกับว่าวัยหนุ่มเราหรือว่าคนรุ่นใหม่เราสิจับหยังขึ้นมาเล่น
อือฮึแม่นๆ
โดยที่ว่าความเป็นกันเองโดยความอ่าสงบเนาะ
อือ
ง่ายๆ
อือฮึ
แต่มีเสน่ห์ของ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 
ของเมืองสวรรค์เนาะ
โดยของสะหวันอยู่แล้ว ตอนน้องอยู่น้องเข้ามาน้องรู้สึกว่าเออสะหวันมีหยังที่แบบมีเสน่ห์หลายและยังมีอีกหลายจุดถ้าเราสามารถเอามาเล่นได้แบบว่าแบบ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 ยั่งยืน
เนาะ
โดยที่เด็กก็ได้มาแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือสวรรค์
เนาะแบบมีมนต์เสน่ห์ไปเลยเนาะแต่ว่าเก่งความคิดดีหลายใช้ความอดทนก็สูงแบบนี้นะเราต้องสนับสนุนกันแบบนี้นะเออเดี๋ยวทีนี้เราจะลองเมนูต่อไปก็เป็นชาเขียวเราจะลองเมนูชาเขียวคืออยากกินนำแหละยืนอยู่นี่แต่ว่าพื้นเนาะถึกๆอยู่ถึกแรงอยู่เดะคือแบบโอ๊ยเก่งเก่งอะ
โดย <laughs> นี่แล้วก็จะมีแบ็กข้างหลังให้ให้เป็นรถเมล์เก่า
อ๋อ
<laughs>
เลยแบบนี้
แล้วก็จะเป็นอ่า pitcher ที่ไว้เทลาเต้อาร์ตโดยเฉพาะและอ่าหลายๆเทื่อมาเห็นบ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์การ
ชาเขียว
แม่
หวานปกติมาสองนะเจ้าปกติ
ใช้อยู่ในบาร์ใหญ่
หอมกลิ่นหอมคือถั่วเนาะแต่คือหมักถั่วค่ะกลิ่นมันหอมแบบ
ได้ขอชิมก่อนเด้อแบบนึงสิกินหมดทุกอย่างเลยอยู่นี่ค่ะคันท้องบ่แน่นก่อนได้
โดย
ควันฟืน
เขาจะได้กลิ่นอายของ
ของ
ความเป็นลาว
อ๋อความดั้งเดิม
การนึ่งข้าวความดั้งเดิม
อือฮึ
อันนี้เป็นมือแฟนน้องตัวนี้ มือน้องเอง อันนี้จะหมายถึงความเป็นแมนนวลเนาะ
อา
แมนนวลที่บ่บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย แล้วคนสมัยก่อนคือคืออยู่ได้ใช้ในแบบคิดเบิ่งหญ้าแต่ละเส้นเราเราต้องคาบมาแต่ละเส้นสอดเข้ามา
อืม แต่กี้เนาะ
เป็นฮังได้สมบูรณ์ และปกป้องตัวเองกับลูกได้นำ
อ๋อ ไผสิไปรู้ความหมายแต่ละอย่างที่อยู่ในร้านเนาะ แต่เพิ่นมีความหมายเบิดซุอย่างใด จั่งซี้เลยน่ะเจ้า มายืนอยู่นี่แล้วก็ได้วิวงาม
นี่แหละก็จะเริ่มมาแหละหนึ่งแล้วก็จอดอยู่ฝั่งนั่นโดยจะเริ่มกันเข้ามาแล้วเริ่มย่างเข้ามาแล้ว
มีแต่ขยายออกไปเรื่อยๆ
เลย
อีกจักหน่อยนะจ้ะ จักหน่อยเพิ่นจะพาเข้า